สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ยี่สิบห้า เดือนตุลาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ Lots of Gold ใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับทุกท่านกับโปรโมชั่นใหม่ครับผมรับทองคำมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์เพียงเข้าร่วมการแข่งขันชิงทองคำไปในโปรโมชั่นของเรา เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้โดยภาพรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on โดยในส่วนของสกุลเงินปอนด์ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ยังคงปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับในขณะที่สกุลเงินสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างสกุลเงิน Japanese Yen ยังคงอยู่ที่ท้ายของตารางใกล้เคียงกันกับสกุลเงินยูโรและ ยู เอส ดอลลาร์สะท้อนให้เห็นเลยว่าตลาดนั้นยังอยู่ในช่วงการปรับฐานตามหลักของเทคนิคนะครับ สกุลเงินปอนด์มีการขยับปรับตัวแข็งค่ามากที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามีข่าวปัจจัยสนับสนุนครับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Brexit นะครับมีการรายงานจากทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ออกมากล่าวไว้ว่าการเจรจารอบแรกนะครับระหว่างทางฝั่งของสหภาพยุโรปกับสหราชอาณาจักรเนี่ยออกมาไปในเชิงที่สร้างสรรค์นะครับเกี่ยวกับปัญหาชายแดนของทางไอร์แลนด์ครับทุกท่านตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีให้กับสกุลเงินปอนด์นะครับแต่ว่าในส่วนของตัวรายละเอียดข่าวเนี่ยตัวสำนักข่าวยังไม่ได้มีการรายงานอะไรมากมายนะครับแต่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่าทางฝั่งของ อี ยู หรือว่าสหภาพยุโรปเนี่ยจะมาถึงลอนดอนนะครับในช่วงของวันอังคารที่จะถึงนี้เพื่อจะทำการเจรจากันต่อครับอย่างไรก็ตามครับข่าวนี้ให้นักลงทุนปักหมุดกันเอาไว้ให้ดีๆนะครับว่าสกุลเงินปอนด์นั้นยังมีข่าวเกี่ยวข้องกับในเรื่อง Brexit บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะคุณครับเรื่อง Brexit นี่มันจบไปแล้วไม่ใช่เหรอครับการกระบวนการแยกเนี่ยอาจจะจบแล้วครับทุกท่านแต่ทีนี้แล้วเนี่ยก็จะเหลือกระบวนการทางด้านของการเจรจาทางด้านการค้านะครับแล้วก็ปัญหาชายแดนต่างๆซึ่งยังคงต้องทำการเจรจากันต่อไปครับเพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาทีนี้เรามาดูข่าวครับทางด้านของนาย Rishi Sunak นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหราชอาณาจักรเนี่ยได้ออกมากล่าวไว้ว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องทำการขึ้นในส่วนของตัวรายได้ขั้นต่ำครับทุกท่านตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราจะต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดเนี่ยทางด้านของกระทรวงการคลังจะมีการเปิดเผยงบประมาณในช่วงของวันพุธที่จะถึงนี้ครับข่าวต่อมาครับนักลงทุนเราไปดูกันครับในช่วงเช้าที่มีการรายงานมานะครับมีการรายงานว่าการเจรจาเกี่ยวกับแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของประธานาธิบดีโจไบเดนในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับออกมาในทิศทางที่ดีเหมือนกัน การเจรจาเนี่ยเกิดขึ้นนะฮะที่บ้านของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับระหว่างทางผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาสหรัฐนายชัคชูเมอร์แล้วก็คุณแมนชินนะครับในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาการเจรจาเนี่ยมีความคืบหน้านะฮะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแล้วก็เหลืออีกไม่มากคาดว่าน่าจะจบได้ภายในสิ้นสัปดาห์นี้ครับก็จับตาดูว่าตลาดหุ้นสหรัฐจะสามารถไปต่อได้หรือไม่นะครับก็อาจจะกดดันสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพราะถ้าหากว่าเราไปดูกราฟแล้วจริงๆเราจะสังเกตเห็นว่าดัชนี Dollar Index นะครับในช่วงของวันศุกร์นะทุกท่านนะมีการขยับปรับตัวอ่อนค่าแข็งค่าขึ้นมาเลยบางคนถามต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอคุณทำไมอยู่ดีๆคืนวันศุกร์เนี่ยดอลลาร์ก็ดีดขึ้นมาเลยในช่วงแท่งสี่ทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยเป็นแท่งที่มีการแถลงของประธานธนาคารกลางสหรัฐคุณเจพอเวลพอดีเลยครับซึ่งได้ออกมายืนยันว่าเรื่องของการทำ taper เนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะแต่ว่าเราเองก็จะยังไม่ได้รีบร้อนในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยล่ะ ในท้ายที่สุดครับดอลลาร์ก็เลยมีการปรับตัวย่อลงมารวมไปถึงผลักดันทำให้ราคาทองคำเนี่ยสามารถดีดจาก low แถวๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ย้อนกลับไปประมาณครึ่งแท่งครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด แล้วปัจจุบันในขณะที่ผมพูดอยู่นี้ก็ยังคงวิ่งต่ำกว่าระดับขออภัยใช้คำว่าเคลื่อนไหวดีกว่าเคลื่อนไหวอยู่ต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันแปดร้อย ครับก็ต้องจับตาดูนะครับเพราะว่า taper ใกล้จะเกิดขึ้นแล้วในเดือนหน้าแต่ในทางกลับกันธนาคารกลางสหรัฐก็อาจจะยังไม่เร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือว่านี่จะเป็นเพียงแค่คำพูดที่ทำให้ตลาดเนี่ยไม่เกิดความ panic เท่านั้นเอง ในขณะที่เงินเฟ้อกำลังมีการเร่งตัวราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ยังคงปรับตัวแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับปัจจุบันเคลื่อนไหวอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับทุกท่านและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ